เออนั่นแหละกูยิงผ่านรู โคตรอำมหิต
เฮ้ยรถ
ตาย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  โอ้แล้วกูเอาให้
สวยกูเก็บหมดเลยอะ
แล้วกูเอาให้
ถึงจะ บอกให้เล่นหลังเลยนี่เล่นหมดแล้ว
เอ้ยตัวบักกี้มัน บอกมันไม่ใช่รถนี่หว่าคิดว่ามันจะไหลรถอีก
เฮ้ยทำไมหมดไอ้เหี้ย
<laughs> รถมันมีรถมันมีรถมันมีตาเตียมัน
ไม่
แล้วตัวไอ้สะพานตายยังของตัวนั้นอะ
ยังเนี่ย
ยังไม่ตายอีกเหรออ้าวแล้วข้ามไง
ยังน่าสะพานยัง ไปเข้าไกลปะ
ข้ามไงเฮ้ยขับผ่านหน้ามันแล้วแหกมันเลยขับผ่านหน้ามันแล้วแหกมันเลย
ดู
เออ นั่นแหละเดี๋ยวยิงไงเดี๋ยวยิงไม่ต้องห่วง
ไม่ข้ามน้ำอ่ะ
อ้าวหายไปแล้วว่ะ เฮ้ยนี่ไงวิ่งอยู่
นี่ข้างหน้าเห็นป่ะวิ่ง
ไอ้ตัวแรกมันไหนวะเฮ้ยไอ้ตัวแรกมันไปรอชุบเพื่อนปะวะ
น่าใช่
เฮ้ยไปฆ่ามันก่อนดิ
ไม่แต่นี่ไม่ใช่ buggy ของตัวแรกหรออันนี้ไม่ใช่ buggy ของตัวแรกหรอ
ก็ใช่ไงแต่มันวิ่งไปแล้วไงก็มันวิ่งไปบ้านนั่นไงข้างหน้ามันน่ะ
ที่ผมบอก
ไปเถอะพี่ไปเดี๋ยวมันวิ่งไปรอชุบเพื่อน บ้านหน้าเนี่ยชุบได้ปะวะเออยังชุบได้อยู่นี่หว่า
มา มาร์คที่ชุบตรงไหนวะ
เนี่ยใกล้ๆเนี่ย
บ้าน
หน้าจุ่มวงรอชุบเพื่อนปะวะ เฮ้ยให้มันรอดดีกว่าผมว่าไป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  ไปไปไป
ให้มาแก้แค้นอ่ะ
ไปมันน่าจะแบบหน้าวิ่งมาอีกแล้ว ให้มันชุบเพื่อนมา
คือมีจัดอะ
ของแห้งยังวะ
น้ำมันไม่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หมดไวยังวะ
ไหนๆก็ไหนๆละบอกคนดูเลยแล้วกัน line up อินฟินบอกคนดูแปลว่ากูอีกทีหนึ่งโอ้ สมเพศมาทำไม เฮ้ยอ๋อไม่ใช่
เอา buggy ไปเอา buggy ไป
โอเค
อีกคันหนึ่งคันหนึ่ง
อีกคันหนึ่งข้างหลังไปไปพาเพื่อนไปเอาพาพี่ไปเอา
นี่เดี๋ยวพี่นะ
เดินบอทเล่นด้วยได้เปล่าได้ครับไม่มีปัญหาครับผมก็เดินเป็นบอทเหมือนกันนะ ไม่ต้องอะไรหรอกครับจริงๆ คือผมโง่บอทอีกแล้วเฮ้ยไปบ้านงูเห่า
งูเห่ามีใช่ปะ
บ้านเห่าบ้านงูเห่ามีรถจอด
อืมเห็นแล้วเห็นแล้วไปเห็นแล้วยูสิ
กูก็ลืมเหมือนกันไม่เล่น 2 วันแล้ว ก็ลืมเหมือนกันว่าเรียกอะไร นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละบ้านงูเห่าหางกระดิ่ง
อืมมีรถจี๊ปด้วย
งูเห่าหรืองูวะลืมแล้วอ่ะ
ไอ้เส้นเนินบ้านงูเห่าบ้านงูเห่าบ้านงูเห่า
โอ้ยเอา
แต่พี่จะจอดเลย ในหลุมมีเปล่าวะ เฮ้ยข้างหน้ามีรถจอดหน้าพี่มีรถจอด
เป็นยังไงเนินบ้านมีคนเนี่ยโอ้เชียโอ้
ไม่ใช่ยิงเหรอป่ะ
อ่ะไอ้มันไฟกันอยู่ มันมีอีกตีนึงมีอีกตีนึงมันมีอีกตีนึง
ไปอยู่หรอ ไปนึงไปนึงไปนึงเดี๋ยวไปเติมเดี๋ยวไปเติม เพื่อนรถครบแล้วเพื่อนจะมาปะมามา
ไอ้ตัวนี้ยังน็อกอยู่อ่ะ
อีกที่หนึ่งอยู่ที่เดิมปะอยู่ที่เดิมเลยปะ
น่าจะที่เดิมน่าจะที่เดิมน่าจะที่เดิม น่าจะแถวนี้แหละ
เงียบว่ะเงียบเงียบเงียบ
มั่นใจว่ามีอีกตีหนึ่งอ่ะ
ที่ไหนวะ
เพราะมันยังไม่ตาย
ในบ้านเปล่า
ยังตายไม่หมด บ้านของข้ามปะวะไอ้บ้านงูปะวะมีรถจอดอยู่
รถที่แข่งบ้าน
ไปเถอะทำไมกูต้องเล่นนอกวงตลอดเลยวะเนี่ย Nobody see
โหไม่ชกนะ
ป้าพี่ชาย
เพื่อนเอารถที่ผมขับมาไปเลยก็ได้
ป้าพี่ชาย ไปกันดีกว่า
โอ้ทำไมวงเนี่ยแบบหนีจัดเลยอ่ะ
ตอนเรียนในคนไหนยังไม่ได้ครับ ตอนไม่แน่ใจว่าเพื่อนผมเต็มหรือยังเดี๋ยวผมลบก็ได้ไม่มีปัญหาเลยหรอก เพราะบางคนแบบสาวๆแอดมาก็ไม่เล่นกับผมนะหรือว่าผมไม่เล่นกับเขาก็ไม่รู้นะ เพราะบางทีเขาก็ชวนบ่อยเอ้ยหลังสมัยพี่ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
เฮ้ยยิงปล่อยนะ
มันยิงหลังหินขวามือพี่อยู่อ่ะมีอาล่วงอย่าล่วงไอ้เหี้ยอย่าล่วงเดี๋ยวพวกเขาเพียบเลยโอ้นรกนรกนรกไอ้เหี้ย
ยิงเรื่องเขา ยิงด้วย พี่โหเป็นรูน้องเลยพี่
โอ้โหโคตรเยอะเลยโคตรเยอะเลย
อุ้ยสัตว์
อะไรเนี่ย คืออะไรอ่ะทำไมเยอะจังอ่ะ
ไม่รู้ล่ะ
โดนใครยิงอ่ะข้างบนอ่ะ
前方に敵がいるよ。
อ่า
น้องน้องน้อง
อ่า
หมดแล้วว่าตรงเนี้ย
ยังนอกอยู่
นอกวงอ่ะนอกวงอ่ะ
นอกวงพี่ยิงหมดเหรอสองตัว
โอเค อึดแท้แม่ง เวลาชุบมันได้นี่แม่งเล่นกันโคตรเยอะเลย
ตกใจเลยเมื่อกี้อ่ะขับผ่าน
วงไม่แตก แต่วงไม่แตก ไปอุ้ยนี่ไงไกลๆไปเล็กโก้เล็กโก้เล็กโก้
前方に敵がいるよ。
พี่นุ่นมีรถป่ะน่ะ
ข้างบนมีเมื่อกี้
โอเคมีคนยิง MK
อยู่ไอ้นั่นลากมันขึ้นมา
สักที่นึงแหละ จำไม่ได้แล้ววะน่าจะฝั่งนั้นน่าจะฝั่งที่ผมขับไปนะเนี่ยรถจอดอยู่เห็นปะ
เขาวงปะ เนินเขาวง อืม
เนี่ยนอนอยู่หลังต้นไม้ สวย
ใช่ไหมหนึ่งตัว ข้างหน้าพี่มีคนเนาะ
โอเค
หนึ่งอยากอุ้ยโฉ
อ้าวฆ่าใครวะเนี่ย
ในนี้ในนี้ในนี้
ปะ
ตอนนี้ยังน็อกอยู่นะ
โอเคครับอ้าวยังไม่ลากเหรอน่าเพื่อนมาไม่ได้หรอก
ลาก
ลากครับ
โอเคโอเค เนินนี้ใช่ไหมที่มีคน
เมื่อกี้ยิงอยู่ อยู่ปะวะ
หายไปเลยเว้ย
อ่า บ้านเราจะไปจอด
โง่ รถดรอปป่ะ เออเข้าวงแล้ว
กลับเถอะ โง่แต่มั้ง
ไปชนกันด้วยเอ๊ะ สวัสดีพีทีมิลาสวัสดีครับวันนี้หัวลูกชิ้นไม่ทำงานเลยนะ อย่าให้ต้องด่า อุ้ยไอ้ชิ้นเนินบ้านเต็มเลย
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
โอ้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 
เฮ้ยหลังก็มี นอนอยู่หลังนอนอยู่หลังนอนอยู่ปี โล่งเลย
หลังต้นไม้วะไม่เนินหน้าบ้านเราเมื่อกี้มีนะ
หน้าบ้านมีเต็มเลยเมื่อกี้
วิ่งในบ้านมีคนอยู่ เออนั่นแหละกูยิงผ่านรู โคตรอำมหิต
เฮ้ยรถ เขียวเรา
เอามาให้ล่วงเอามาให้ล่วง
ตัวข้างๆนี่ยิงสไน
เขียวมาโดนอีก ดี
อ่ะโดนเลยเอาน็อกไอ้เหี้ยโดนคนฟุกเลย
โจน
ไอ้ตรงนั้นน็อกอ่ะ
เคยดี หมอ
คนเยอะจังไหมที่โคตรสนุกเลยวะ
เฮ้ยมันในนี้ปะ
ไม่เห็น
อุ้ยอ้าวง้าวอ้าวก็มีตัวใกล้ไงตัวใกล้ไง
อุ๊ยอะไรเนี่ย เอ้าจากไหนอะ เวียน
ไม่อยู่ไม่อยู่รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงเดี๋ยวเคลียร์ให้
วัดระยะมาเต็มหน้าเลย เฮ้ยมันสู้เห็นมันสู้
เดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยวเคลียร์ให้ ที่เดียวกับบ้านมั้งเปิดฝั่งบ้านไม่โดน
วิ่งเลย
เออที่เดียวกับบ้าน
นอนอยู่กับที่ มันวัดเนตมาด้วยเมื่อกี้
บ้านออกอย่างวะเงียบจัง ก็ยังอยู่ เอาไอ้นอนดิ หลังบ้านเนี้ย
Watch out!
มันเดินแบบแปลกๆเว้ยกูหงุดหงิดตัวเอง หงุดหงิดตัวเอง บ้านก็ต้องออกเลย
ไม่เอาวงบวกกันหรอ
ไม่ยิงทิ้ง
จริงเหรอ เชี่ย
ตรงนี้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
Watch out!
คือรถออก
เออ
ล้อหลังแตก
ไปได้อยู่
มันอยู่เนี่ย
Marked a location.
หลังมันเป็นเนินตรงมาร์กอ่ะมันเป็นหลุมห้องน้ำมั้ง มัน
เบรกไม่ได้นะเอง
ลืมอ่ะ
ได้
เออตรงนั้นแหละ ไงตรงหินเนี้ยตรงหิน เนี้ยเออตรงนั้นแหละเป๊ะเลยเป๊ะเลย
Watch out!
เราเล่นไปหลงห้องน้ำเราเล่น
ตรงนั้นเลยตรงเป๊ะเลย
เล่นนี้ก่อนได้ปะ เฮ้ยมีคนรถขวา
รถหลัง
ตาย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  ไปตรงโอเคจวย
ได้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 
เหลือไอ้นอกวงเมื่อกี้ที่ยิงเรา จำไอ้นอกวงเมื่อกี้ได้ไหมที่อยู่บ้านอ่ะหายไปไหนแล้ววะ เหลือตัวนั้นปะ
น่าใช่
แม่งเยอะด้วยอุ้ยไอ้ที่หน้าคุณทุกคน ตกใจหมด
แต่
ชี้ตกใจหมดกู
ทั้งหมดเหรอ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไหวจัง
ตกใจหมด
ดงดี
ตัวเดียวเอง
คนเอกเจอไปแล้ว
มันดูกระโดดมาชั้นสองมาเห็นตอนแรกเราตายเลย ตัวน็อกแล้ว
เสร็จแล้วไม่ได้ทีมมาครับเราติดตามครับ
ใคร เช็คบ้านเห็ด
เมื่อกี้มีคนเด็กเขาไปเช็คบ้านจริงๆผมเห็นกับตาเลย
เออใครเช็คก้อนเห็ด
เออเมื่อกี้เห็น
ใครเช็ค